โอ้โห
ค่อยเล่นค่อยเล่น
วันนี้ออกไปตกปลากับไต๋บอมพาซิ่ง
สวัสดีครับนานาสายตกปลาทุกท่าน วันนี้เรามากับไต๋บอมสัตหีบนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไต่จะพาไปโดนอะไรนะหลังจากที่ไม่ได้ออกมานานนะ ไม่รู้ว่าไต่ฝีมือตกหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูผลงานกัน
บอกเลย ไส้แทบแตกครับ กูตีถึง
ถึงเหรอ แค่นี้เอง
กูถึงมาก
ลม
โอ้ยหมานยังครับนะ นะหมานยัง
ชั่วโมงน้ำเดือดครับชั่วโมงน้ำเดือด
นะคนหลังก็หมานเหลือเกินเอาขึ้นมาแล้วครับสีขน
นี่ไงสีขนเกาะครับสีขนเกาะ
อืม อืม นะ อยู่ไหนอะ
ตีเลยตีเลยมันอยู่เต็ม สลาเห็นสลามันโดดอยู่ เดี๋ยวไม่กล้าไม่กล้าตีว่ะเดี๋ยวพันเล่นไปเล่นไป
โอ้ โอ้
ดีหน้าตาดี
โอ้
ดีหน้าตาดี
ยังไม่หมดพี่
เฮ้ยไม่โดดว่ะไม่ใช่ขนาดนั้นมัน เหี้ยเฮ้ยกูขึ้นแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งย้อนมาให้ร้องเรือพันสายกู
ดีแล้วนะ เบ็ดไอ้โกของดีไปเปล่าวะ เบ็ดตึงไปเปล่าวะ โถมโถมเฮ้ยไอ้หน้ามอมว่ะอุ้ยตัวเป็นโลเลยแม็ก
เอ้ยหน้ามอม
สิบโลตัวเนี้ย
โอ้ย
ไอ้บุ้งถ่ายรูปหน่อย
โอ้ย
ใหญ่เลยสัตว์
สายบอมโดนแล้วครับ
เฮ้ยไม่ไหนช็อต
กินจมเนาะ มาแล้วครับไต่บอมมาแล้วครับ ลูกปลาเออ สายสวยๆเลย
เดี๋ยววะ
เสียงกล้องผม
ร้องทำไมวะ
เอ้ยก็กดอัดไงพี่ เอออุ้ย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  มันเขี้ยวเหรอ มันเขี้ยวเหรอ เด็กก๊อตโดนแล้ว
ถ้าหลุดก็ตรงนี้แหละ
โดนมีคู่ มีคู่ ตัวนี้ใหญ่กว่าเออตัวนี้เล็กกว่า หลุม หมึกหลุม
แต่หัวถ่วงปุ๊บโดนปั๊บเลยเหี้ย
วันนี้ตกทริปรันกันนะครับ เออจะจมเร็วๆหน่อยนี่แหละ
ดิ่งเลยอ่ะ
ดิ่งดิ
หมึกหมึกจับไม่ทันอ่ะ ดิ่งลงเข้าหินเลยเข้ารูมุดปุ๊บอยู่เลย
ฐาน <laughs> ก็พูดไป ได้ระดับเดี๋ยวจับเอง ยูหูตัวใหญ่ว่ะ มีไซส์ตึงๆมือว่ะ มาแล้ว
ตัวเดียวด้วยก๊อฟ
หมึกสาย
ขวากู
เอาเอาเอาใส่หน้ากูเลยอ่ะ เอาใส่หน้ากูเลย <laughs> โชว์หมึกหน่อยครับ
ขวาเนี่ยขวา
พี่บอมอย่าพึ่งนะ โอ้โหลงเอาเลยเชี่ยล่อนปุ๊บลง โอ้ยตัวน้อยหนึ่งแม่งเอ้ย เออให้มันได้อย่างนี้ นี่กาวสายบัวครับผม
Soon, I don't wanna wait no more.